ราคาเท่ากัน
และผิดกันยังไง
10 ข้อแตกต่างระหว่าง Toyota VOXY SZ Hybrid
และ Honda Spada Step Wagon EHEV Premium Line
ความกว้างของ VOXY เท่ากับ 1,895 มิลลิเมตร
และความกว้างของ Spada เท่ากับ 1,845 มิลลิเมตร
ความยาวของ VOXY เท่ากับ 4,695 มิลลิเมตร
และความยาวของ Spada เท่ากับ 4,830 มิลลิเมตร
ส่วนความสูงของ VOXY เท่ากับ 1,730 มิลลิเมตร
และความสูงของ Spada เท่ากับ 1,750 มิลลิเมตร
อัตราสิ้นเปลืองของ VOXY คือ 23 กิโลเมตรต่อลิตร
และอัตราสิ้นเปลืองของ Spada 19.5 กิโลเมตรต่อลิตร
VOXY มีเครื่องยนต์ไฮบริด 1.8
และ Spada เครื่องยนต์ EHEV 2.0
ไฟหน้าของ VOXY เป็นแบบ Reflector Type LED Headlamp
ไฟหน้าของ Spada เป็น LED Sequential Turn Signal Lamp
ล้อของ VOXY มีขนาด 17 นิ้วเป็นแบบอลูมิเนียม wheel
ล้อของ Spada 17 นิ้ว Aluminum Wheel Exclusive Design
เบาะหลังของ VOXY พับได้แบบนี้
และของ Spada พับได้แบบนี้
VOXY มีบันไดข้างมาให้ด้วยทางด้านซ้ายมือ
Spada ไม่มีบันได
โต๊ะแถว 2 ของ VOXY เหมือนเอาผาและเวลไฟออกมาได้จากด้านข้าง
และโต๊ะแถว 2 ของ Spada พับมาจากเบาะหน้าเหมือนเครื่องบิน
และนี่คือความแตกต่างที่ลงตัว ใครชอบแบบไหนก็เชิญมาดูได้ที่
AMG นะคะ และใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ